It's alright if you did not wake up on time. You got time, you got time to waste. Is it right that you can't stop running away? You got time, you got time.
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับเจนจ๋าพาทัวร์มวยแกง
สวัสดีค่ะ ต้อง
เราไม่เจอท่านผู้ชมกันนานมากใช่ไหมครับคุณจ๋า
นานมากเลยค่ะน้องจ๋าพี่เจนคิดถึงท่านผู้ชมมากๆเลย
อ่าแล้ววันนี้เราก็เลยพาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันใช่ไหมเที่ยวไหนครับคุณจ๋า
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ดัสดาแกลเลอรี่ ซึ่งจุดเด่นของที่นี่ก็คือมีดอกไม้แปลกๆสวยๆงามมากเลย อย่างตอนนี้เรายืนอยู่ก็เป็นสวนดอกไม้ฝรั่งเศสนั่นเอง
อ่าดอกไม้เยอะแยะมากเลยใช่ไหมครับสังเกตได้จากดอกที่กางเกงน้องจ๋านะครับผม
ใช่ อะไรก็อยากจะให้แบบเข้ากับบรรยากาศดอกไม้นี่แวะซื้อที่ตลาดมาเลย
อ่าตัวละสามเก้าเก้าใช่ไหม
ตัวละร้อย
อ่าสองตัวแปดสิบ
ใช่
<laughs> วันนี้เราก็มาเที่ยวกันแบบชิวๆใช่ไหมครับน้องจ๋า
ใช่ค่ะ
กล้องเราก็ไม่เอามา
เล่าอะไรมาคะ
เป๋าตังมาอย่างเดียว
อ้าวเราจะถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกับดอกไม้ยังไงอะ
อ๋อเป็นห่วงเรื่องการถ่ายภาพใช่ไหม
ใช่ต้องแบบว่าถ่ายภาพคู่กับดอกไม้อะไรอย่างงี้
งั้นถ่ายด้วย Nokia Lumia หนึ่งห้าสองศูนย์ไหมนี่เลย
โหยพี่เจนทำไมหน้าจอใหญ่จังเลยอะ
ใช่แล้วครับน้องจ๋าเพราะ Nokia Lumia หนึ่งห้าสองศูนย์เนี่ยมาพร้อมกับจอขนาด หก นิ้ว และความละเอียดแบบ
ค่ะ
Full เอช ดี เลยนะ
อืม
อ่าและยังมีกล้องความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลอีกด้วย
โห
กับเทคโนโลยี PureView ระบบกันทรงกันสั่นเนี่ยมาครบเลย
เครื่องเดียวเอาอยู่เลยนะเนี่ย
อ่าพร้อมด้วยการถ่ายภาพแบบ Nokia Camera ที่สามารถตั้งค่าแบบ manual ได้
อืม
อ่าและยังมีโหมดการถ่ายภาพ Action Shot และ Motion Focus อีกด้วยนะ
นี่น้องจ๋าก็ถ่ายได้หลายแนวเลยเนาะ
อ่าไปลองถ่ายตรงนู้นไม่ได้ดอกไม้เยอะดี
ไปไปไปกันเลย
ไปไปเลย
งั้นก่อนอื่นนะคะ พี่เจนแนะนำแอปพลิเคชัน Nokia Camera ให้กับท่านผู้ชมก่อนว่ามีจุดเด่นอะไรบ้าง
สำหรับแอปพลิเคชัน Nokia Camera นะครับ จะสามารถปรับค่าต่างๆได้แบบ manual เหมือนกล้องโปรเลย ไม่ว่าจะเป็น white balance
อื ม
การโฟกัส
ค่ะ
ความไวแสง นี่ speed shutter
อื ม มี speed shutter ด้วย
และการชดเชยแสงครับ
ค่ะ
White balance นะครับ คือการปรับสมดุลแสงสีขาวให้เข้ากับสภาพแสงที่เราจะถ่าย เช่นตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์ เราก็เลือก white balance แสงอาทิตย์เลย
อื ม
ในส่วนของการโฟกัสนะครับ สามารถเลือกจุดโฟกัสได้ตามต้องการ เช่นต้องการถ่ายวิวก็เลือกไปที่จุดโฟกัสไกลๆ หรือ Infinity ได้เลยครับ สำหรับการปรับค่าความไวแสงนะครับ สมมุติว่าเราถ่ายในที่แสงจ้าเนี่ย เราสามารถปรับ ไอ เอส โอ น้อยๆได้ เช่น ร้อย หรือสองร้อย
อืม
เพื่อให้ได้คุณภาพของภาพที่ดีที่สุด แต่ถ้าเกิดถ่ายในที่มีแสงน้อยเนี่ย เราสามารถดัน ไอ เอส โอ สูงๆได้ ซึ่งสามารถปรับได้สูงสุดถึง สี่พัน เลยทีเดียว มาต่อกันในส่วนของการปรับ speed shutter นะครับ ถ้าต้องการถ่ายวัตถุที่เคลื่อนไหวให้หยุดนิ่งได้เนี่ย ก็ปรับ speed shutter เยอะๆ ซึ่งสามารถปรับได้สูงสุดที่ หนึ่งส่วนหนึ่งหมื่นหกพัน วินาที แต่ถ้าต้องการถ่ายแสงไฟในเวลากลางคืนเนี่ย ก็ปรับ speed shutter น้อยๆ เพื่อให้รับแสงได้มากขึ้นครับ สุดท้ายนะครับคือการชดเชยแสง ถ้าเกิดเราเห็นว่าแสงเนี่ยสว่างมากเกินไป เราสามารถชดเชยมาทางลบได้ หรือว่าถ้าเราเห็นว่ามืดเกินไป เราก็ชดเชยมาทางบวกได้ เพื่อให้ภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยมีแสงที่พอดี
That bad mistake keeps me awake. Anything's cool. We have come to an end and troubles every day. Yeah.
นอกจากที่พี่เจนพูดไปเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชม ก็ยังมีอีก สอง ฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือฟังก์ชัน action shot กับฟังก์ชัน motion focus นั่นเอง ซึ่งฟังก์ชัน action shot สามารถถ่ายภาพต่อเนื่อง สิบ ภาพมารวมกันเป็นภาพเดียวได้ ส่วนฟังก์ชัน motion focus สามารถถ่ายวัตถุที่เคลื่อนไหวให้หยุดนิ่งได้ และวัตถุที่หยุดนิ่งให้เคลื่อนไหวได้ค่ะ งั้นเรามาลองเริ่มถ่ายกันเลยนะคะท่านผู้ชม พี่เจนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะท่านผู้ชมเมื่อถ่ายภาพออกมาแล้วจะได้ สิบ เฟรมแบบนี้นั่นเอง
แจ๋วไปเลย
นอกจากนี้ยังสามารถเลือกเฟรมที่เราไม่ต้องการออกได้อีกด้วย และยังมีฟังก์ชันที่ทำให้เบลอได้อีกด้วยค่ะ
โหทำให้ภาพดูมีมิติมากขึ้นนะเนี่ย
ค่ะ
เหมือนพี่แยกร่างได้เลยอ่ะ
อืม มาต่อด้วยฟังก์ชัน motion focus ค่ะ จะได้ภาพแบบนี้นั่นเอง
เหมือนพี่วิ่งเร็วมากเลยนะเนี่ย
ใช่ ซึ่งภาพพี่เจนที่เคลื่อนไหวจะหยุดนิ่ง ฉากหลังที่หยุดนิ่งจะเคลื่อนไหวค่ะ และนอกจากนี้ยังสามารถเลือกเฟรมภาพที่เราต้องการได้อีกด้วยค่ะ โดยการเลื่อนไปทางซ้าย หรือเลื่อนไปทางขวาค่ะ และยังสามารถทำให้ฉากหลังเบลอมากเบลอน้อยได้อีกด้วย
ผู้ชายอะไร Fast and Furious มากเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ดีเป็นไงน้องจ๋าเห็นไหมแค่ Nokia Lumia หนึ่งห้าสองศูนย์นั่นก็เอาอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องพกกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เลย
ใช่ไหม แล้วพี่เจนชอบฟังก์ชันไหนมากที่สุดคะ
ใช่ พี่อะชอบฟังก์ชันการตั้งค่าการถ่ายภาพแบบ manual ไง ไม่ว่าจะเป็น
อืม
white balance manual focus
ค่ะ
shutter speed ความไวแสงแล้วก็ชดเชยแสงไง
อืม ค่ะ
แต่ที่พี่ชอบที่สุดเนี่ยคือ manual focus กับ shutter speed
มันช่วยเรื่องอะไรอ่ะพี่เจน
ก็ manual focus เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเลือกจุดโฟกัสในการถ่ายภาพไงเช่นการถ่ายภาพ
ค่ะ
macro หรือการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอหรือหืลังชัดหน้าเบลอใช่ไหม
อ ม
ส่วนเรื่อง shutter speed เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของตอนที่เราถ่ายภาพตอนกระโดดไง
อ๋ออ๋อ
ยิ่ง shutter speed ไวเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถจับภาพกลางอากาศได้ดีขึ้น
อืม
แล้วน้องจ๋าล่ะครับ การถ่ายภาพด้วยฟังก์ชัน Action Shot และ Motion Focus เป็นยังไงบ้าง
ชอบมาก ๆ เลยค่ะ ช่วยต้องใจเยอะมาก ๆ เลย อย่างเช่นฟังก์ชัน Action Shot สามารถถ่ายภาพ สิบ เฟรมมารวมกันเป็นภาพเดียวได้ และสามารถเลือกเฟรมที่ไม่ต้องการออกได้ด้วย ส่วนฟังก์ชัน motion focus สามารถที่จะวัตถุเคลื่อนไหวหยุดนิ่ง และวัตถุที่หยุดนิ่งเคลื่อนไหวได้ค่ะ
อ๋อ เหมือนที่น้องจ๋าถ่ายให้พี่ใช่ไหมที่เป็น Fast and Furious ใช่ไหมโอ้ยสุดย่อดมากเลยนะฟังก์ชันนั้นน่ะ
ใช
เชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะสนใจในตัว Nokia Lumia หนึ่งห้าสองศูนย์ มากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ มีวางจำหน่ายหรือยังคะพี่เจนราคามันเท่าไหร่
ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท วางจำหน่ายเรียบร้อยแล้ว
อืม
สามารถหาซื้อได้ที่โนเกียช็อปและร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลย
ค่ะสำหรับวันนี้ก็มืดแล้วเนาะ ก็หมดเวลาของเจนจ๋าพาทัวร์มั่วยกแก๊งแล้ว
ใช่
พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ